คุณเคยมองเห็นสิ่งผิดปกติในเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ ถ้าหากดูกันแต่ผิวเผินเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่มันก็ยังจะมีรายละเอียดบางอย่างที่มันเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจ บางสิ่งที่มันกวนใจเราจนทำให้เราต้องพยายามหาคำตอบ และหลายๆ ครั้งสิ่งเล็กน้อยที่กวนใจคุณเหล่านั้น ก็นำคุณไปสู่ความจริงที่คุณเข้าใจผิดมาโดยตลอด สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ ถึงเวลาเล่าความจริงค่ะ ถือว่าเป็นเล่มล่าสุดของเรานะคะสำหรับสำนักพิมพ์ Biblio นะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ถึงเวลาเล่าความจริงนะคะ เป็นนิยายญี่ปุ่นนะต้องบอกว่าเป็นเรื่องสั้นนะคะ เรื่องสั้น 5 เรื่องที่กระตุ้นความสงสัยจนหยุดอ่านไม่ได้ นิยายเล่มนี้เขียนโดยคุณยูกิชินอิจิโร่นะคะ แปลโดยคุณเมธีธรรมพิภพค่ะสำนักพิมพ์ Biblio นะคะ ความหนา 219 หน้าราคา 265 บาทค่ะ เล่มนี้เราได้มาจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ผ่านมานะคะคำโปรยด้านหลังเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องสั้นนะคะ เรื่องสั้น 5 เรื่องที่ชวนกระตุ้นความสงสัยจนหยุดอ่านไม่ได้ สะท้อนความบิดเบี้ยวที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังความเป็นมนุษย์ในสังคมปัจจุบัน และยังชำแหละความจริงอันชวนขนลุกที่มาพร้อมกับการหักมุมจนเกินคาดเดาค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลจากสมาคมนักเขียนนวนิยายสืบสวนญี่ปุ่นครั้งที่ 74 ด้วยนะคะ ก็การันตีมากมายนะ เล่มนี้เราอ่านจบแล้วภายในวันเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้หนามากนะ 200 กว่าหน้าเองนะคะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องย่อกันก่อนนะ โอเค เรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของนักศึกษาคนหนึ่งที่เขาทำงานเป็นคนขายคอร์สติวเตอร์ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นนายหน้าในการขายคอร์สให้กับคล้ายๆกับโรงเรียนกวดวิชาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหน้าที่ในการไปเสนอขายนะคะ ไปเสนอขายคอร์สติวเตอร์ให้กับนักเรียนมัธยมนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ามัธยมเอง หรือว่าสอบเลื่อนขั้นเข้าม.4 หรือสอบเข้ามหาลัยก็ตามนะ ตัวเอกของเราก็จะมีหน้าที่ไปเสนอขายคอร์สนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เก่ง มีความพยายามในการขายคอร์สนะคะ อยากจะขายคอร์สให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ลักษณะในการทำงานของเขาก็คือไปเคาะประตูตามบ้าน แล้วก็นำเสนอนะ present ว่าให้ผู้ปกครองมีความเห็นว่าลูกของเขามีความจำเป็นขนาดไหนที่ต้องติวนะคะ แล้วหลังจากที่ผู้ปกครองเขาเห็นประโยชน์ของการติวเพื่อสอบเข้าแล้วเนี่ย เขาก็จะเสนอขายคอร์สของเขาเองนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็อยู่มาวันหนึ่งก็ทางบริษัทโรงเรียนกวดวิชานะคะ ก็ติดต่อมาที่ตัวเอกของเราว่าให้ไปนำเสนอขายคอร์สที่บ้านหลังนึงหน่อยนะ งานนี้ง่ายๆเลย เพราะว่าตัวแม่เด็กเอง ครอบครัวเด็กเองเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่เข้มงวดนะ แล้วก็อยากที่จะให้ลูกของเขาสอบติดมหาลัยมากๆ ก็เป็นงานหมูๆนะ คิดว่าตัวเอกของเราน่าจะทำได้สบายๆแหละ ก็เลยให้งานนี้ไป พร้อมกับข้อมูลเบื้องหลังของครอบครัวนี้นะคะ ว่าอยู่กับใครกี่คนทำงานอะไร พ่อแม่มีความเข้มงวดระดับไหนประมาณนี้นะ ตัวพระเอกของเราหลังจากที่ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปที่บ้านหลังนี้ทันทีเพื่อที่จะนำเสนอแล้วก็ปิดการขายให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงที่บ้านหลังนั้น ตัวพระเอกของเราก็กดออดประตูบ้านอยู่นานนะคะ แต่ก็ไม่มีใครตอบรับค่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงผู้หญิงตอบรับนะคะ แล้วก็กว่าจะตอบรับได้ก็ใช้เวลานาน แถมยังไม่เปิดให้เข้าไปทันทีนะคะ ยังบอกว่าขอเก็บบ้านก่อนอะไรประมาณนี้นะ ตัวพระเอกเองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มันเหมือนจะผิดปกติ แต่ก็คงไม่ละมั้ง มองข้ามไปนะคะ จากนั้นตัวพระเอกเองก็ได้เข้าไปในบ้านหลังนั้น ก็เจอกับคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกชายนะ ทั้งตัวคุณแม่เอง ทั้งตัวลูกชายเองก็ดูมีความผิดปกติ ไม่เหมือนกับที่ได้รับการบรีฟมาจากบริษัทเลย แต่ถึงกระนั้นพระเอกเราก็จะมุ่งมั่นทำงานต่อไปนะคะ พยายามนำเสนอคอร์ส แล้วก็โน้มน้าวให้เขาซื้อคอร์สลงไปให้ได้ ตัวพระเอกของเราก็เริ่มมองเห็นสิ่งผิดปกติขึ้นมาค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆ จะว่าเป็นสิ่งผิดปกติเลยก็ไม่นะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการสะกิดใจเฉยๆว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบางอย่าง แต่ว่านึกไม่ออกว่ามันผิดปกติที่ตรงไหน แต่เขาก็ทำการเสนอขายต่อไปนะคะ ในช่วงเวลาที่นำเสนอขายนั่นเองค่ะ ฉับพลันเขาก็แวบคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง แล้วก็เข้าใจว่านี่แหละคือสิ่งผิดปกติที่กวนใจเข้ามาตั้งแต่ต้นนะคะ จากการปิ๊งแวบในครั้งนั้นก็ทำให้พระเอกเราเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อไปดีเพื่อที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์นั้นค่ะ เรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องของชายวัยกลางคนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มใหญ่ก็ได้นะคะ เขามีงานอดิเรกที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ถูกใจสายรักครอบครัวสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่างานอดิเรกของเขาก็คือการนัดเจอผู้หญิงผ่านแอปหาคู่นะคะ แล้วก็เล่นสนุกกับหญิงสาวโดยการใช้เทคนิคในการหลอกล่อผู้หญิงนะคะ ให้หลงเชื่อแล้วก็ติดกับเหมือนเป็นการเล่นเกมว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ผู้หญิงที่เจอกันในครั้งแรกตกหลุมพรางเขาได้ แล้วก็ไปจบกันที่โรงแรมได้ และสิ่งที่เขาชอบก็คือมักจะเล่นเกมจีบสาวกับผู้หญิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกนะคะ แล้วก็มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับลูกสาวของเขานะ แล้วในคืนนี้ก็เช่นกันค่ะ เขาก็นัดเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับลูกสาวของเขาเลยนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ดูท่าจะแพรวพราวไม่เบานะคะ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย และนั่นก็เลยทำให้เกมในค่ำคืนนี้สนุกมากขึ้นสำหรับชายหนุ่มคนนี้นะคะ ชายหนุ่มคนนี้พยายามที่จะพาหญิงสาวคนนี้ไปที่ห้องพักให้ได้ ชายหนุ่มคนนี้พยายามพาหญิงสาวคนนี้ไปจบที่โรงแรมให้ได้นะคะ ในตอนแรกก็เหมือนกับว่าโชคไม่เข้าข้างนะ แต่ในที่สุดโชคก็เข้าข้างเขาค่ะ ถึงแม้ว่าโชคจะเข้าข้างเขานะคะ แต่ตลอดทั้งคืนในคืนนั้น เขากลับรู้สึกตังหงิดใจอะไรบางอย่าง แต่ก็บอกไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร จนกระทั่งความจริงเปิดเผยเมื่ออยู่ที่โรงแรมค่ะ เรื่องที่3นะคะเป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งค่ะที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนะคะ ตัวพ่อกับแม่เองเป็นคนเคร่งขรึมคุยกับคนไม่เก่งนะคะ รักในวิทยาศาสตร์ออกจะเนิร์ดเนิร์ดหน่อยๆนะแต่ว่าตัวลูกสาวเองในวัยมัธยมเนี่ยกลับร่าเริงนะคะ คุยกับคนเก่งแล้วก็มีหัวไปทางด้านศิลปะค่ะ ครอบครัวนี้ก็ดำเนินชีวิตไปอย่างปกติสุขนะคะ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาคนเป็นพ่อค่ะ ซึ่งเรื่องราวจากโทรศัพท์สายนั้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คนเป็นพ่อระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้จะต้องมาถึงในสักวันค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ในสมัยที่คู่สามีภรรยาคู่นี้ยังแต่งงานใหม่ๆค่ะ ทั้งสองคนนี้อยากมีลูกมาก พยายามที่จะมีลูกเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีนะคะ ก็คือทั้งคู่เป็นคนที่มีภาวะมีบุตรยากทั้งคู่เลยนะคะ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีสักทีค่ะ ได้แต่ปลอบใจกันไปมาว่าไม่เป็นไรนะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีลูก เราก็มีความสุขได้นะคะ แล้วก็ทนทุกข์ไปเป็นอย่างนั้นอยู่ 3 ปี จนในที่สุดภรรยาของเขาก็ตั้งท้องค่ะ หลังจากที่ทราบว่าภรรยาตั้งท้องนะคะ คู่สามีภรรยานี้ก็ดีใจมากนะคะ แล้วตัวสามีเองก็ได้ตัดสินใจคุยกับสามีว่าเขาอยากจะช่วยเหลือคนที่มีบุตรยากนะคะ โดยการที่จะไปบริจาคอสุจินะคะ เพื่อที่จะได้เป็นทางเลือกให้กับคู่สามีภรรยาที่มีปัญหาในการมีลูก ซึ่งตัวภรรยาเองก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งคู่เข้าใจว่าความทุกข์ของคนที่ไม่มีลูกหรือมีลูกยากเนี่ยมันเป็นยังไงนะ จะบริจาคโดยการที่ใช้ มอบอสุจิผ่านทางไซริงเท่านั้น แล้วก็ผ่านอุปกรณ์ทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเลือกคนที่คิดว่าควรที่จะบริจาคเท่านั้น ก็คือไม่ได้ให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ซึ่งตัวภรรยาเองก็โอเคนะ พอตกลงกันได้ตามนั้นนะคะ ตัวสามีเองก็ได้ประกาศบริจาคอสุจินะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาติดต่อขอรับบริจาคนะคะ ตัวสามีเองก็เลยนัดเจอกันกับผู้หญิงที่มาติดต่อนะคะ เพื่อที่จะได้พูดคุยกันว่ามีความเหมาะสมหรือว่าเห็นด้วยอะไรประการใดไงเนาะ สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยนัดเจอกันแล้วก็ตกลงกันค่ะ ก็เลยทำให้การบริจาคอสุจิในครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะกลับมาที่ปัจจุบันนะคะ โทรศัพท์สายนั้นที่โทรมาหาตัวสามีเนี่ยก็มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการขอเจอหน้า โดยคนที่เป็นเด็กที่เกิดจากการรับบริจาคอสุจิในครั้งนั้นนะคะ ซึ่งตัวสามีตัวเอกของเราเนี่ยก็คาดไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าอนาคตอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ เขาโทรมานัดเจอนะคะ อยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดตัวเองนะ อยากจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่แม่ของเขาพูด สิ่งที่แม่ของเขาบอกว่าเขาเป็นเด็กที่เกิดจากการบริจาคอสุจินั้นเป็นความจริงหรือเปล่า ก็เลยติดต่อมาที่ตัวเอกของเรานะคะ เพื่อที่จะขอคำยืนยันว่าคุณใช่พ่อของผู้หญิงคนนั้นจริงๆหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ตัวเอกของเราก็ตกลงค่ะ แล้วก็นัดเจอกันนะ ในระหว่างที่นัดเจอกันก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันค่ะ แล้วก็ระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆ ตัวเอกของเราก็เห็นสิ่งที่มันผิดปกติเล็กน้อยอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ จนเมื่อคุยกันไปเรื่อยๆนะ ก็เขาก็ได้นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวบางอย่างได้นะ ส่วนเรื่องราวนั้นจะเป็นอะไรก็อาจจะต้องลองไปอ่านเองนะคะ เรื่องที่4นะคะ เรื่องที่4เป็นเรื่องของเพื่อนเก่าค่ะ เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานหลายปีนะคะ แล้วในตอนนี้ทุกคนก็เรียนจบทำงานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นัดเจอกันผ่าน meeting ออนไลน์นะคะ เหมือนกับนัดรวมรุ่นที่ไม่ได้เจอกันหลายปี แต่ด้วยสถานการณ์โควิด หรือว่าการเดินทางที่มันยากลำบาก คือต่างคนต่างอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ชายหนุ่ม3คนที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ย meeting ออนไลน์กันค่ะ งาน meeting ออนไลน์ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เหมือนกับ ชวนกันกินเบียร์ออนไลน์นั่นแหละนะคะ <laughs> คือนั่งคุยกันเปิดกล้องเล่าถึงเรื่องราวในชีวิตตัวเองที่ผ่านมาว่าช่วงนี้แต่งงานหรือยังทำงานที่ไหนได้เงินเดือนเท่าไหร่อยู่แถวไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เล่าถึงเรื่องราวเก่าๆสมัยเป็นนักเรียนนะคะ ก็เป็นเรื่องสัพเพเหระทั่วไปนะ ชีวิตทั่วไปแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ตัวเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ทำงานบริษัททั่วๆไปนี่แหละ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะคะ ไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะ ก็คือตัวเองน่ะไปเป็นชู้กับเมียคนอื่นนั่นเองนะคะ แล้วไอ้ตอนที่เพื่อนคุยกันเรื่องแฟนเรื่องการแต่งงานอะไรเงี้ย ก็มาถามตัวเอกนะว่าแล้วแกล่ะเป็นยังไงบ้างมีแฟนหรือยังอะไรเงี้ย ตัวเขาเองก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะว่ามันรู้สึกผิดแล้วมันก็ไม่สมควรที่จะเล่านะคะ ก็เลยบอกคนอื่นไปว่าไม่มีแฟนยังเป็นโสดอยู่นะคะ เพื่อนของเขาอีก2คนน่ะ คนหนึ่งเป็นชายที่เจ้าชู้นะคะ หัวหน้าแก๊งนะคะ เป็นคนที่พูดจาโผงผางนะ อารมณ์ดีมีมุกตลกนะคะ เหมือนเป็นคนที่เปล่งประกายที่สุดในกลุ่มนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่มืดมนหน่อยนะ เงียบๆไม่พูดนะคะ อารมณ์ร้อนเป็นนักเลงนะคะ ส่วนตัวพระเอกเองเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองคนนั้นนะ พูดน้อยไม่พูดแหละ แต่เป็นคนที่คิดเยอะวิเคราะห์เยอะนะคะ ก็เลยจะเป็นคนที่คอยประสานความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอีก2คนนะคะ เป็นตัวกลางนะคะ ทีนี้ในช่วงที่คุยกันถึงเรื่องแฟนเนี่ย ตัวเองก็บอกไปแล้วว่ายังโสดยังไม่มีแฟนนะคะ เพราะว่าเป็นชู้กับคนอื่นเราไม่อยากจะเล่านะ ก็เลยบอกไปแบบนั้นนะคะ ส่วนตัวเพื่อนที่คุยเก่งอารมณ์ดีที่สุดเจ้าชู้ที่สุดเนี่ย เขาก็บอกว่าเขามีแฟนแล้วนะ แล้วเขาก็ได้ทำงานที่บริษัทที่ดีเงินเดือนดีอะไรประมาณนี้ แล้วก็เพิ่งจะย้ายคอนโดมาอยู่ตรงข้ามกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ ก็เขาบอกว่าโอ๊ยนี่โชคดีมากเลยที่ได้กลับมาอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ค่อยว่างช่วงนี้ต่างคนต่างงานยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันก็อยู่กับแฟนนะ เพียงแต่ว่าแฟน วันนี้แฟนไม่อยู่แฟนไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนนะก็เลยอยู่บ้านคนเดียวอะไรประมาณนี้ส่วนตัวเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็มั่นกันกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นะแล้วก็ช่วงนี้สงสัยว่าคู่หมั้นของตัวเองจะมีชู้เพราะว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะคะเพราะว่าไม่ค่อยพูดคุยมีอะไรก็แบบเหมือนจะปกปิดอะไรบางอย่างนะเขาก็เลยว่าสงสัยว่าแฟนเขาจะมีชู้สงสัยว่าคู่หมั้นเขาจะมีชู้ไอ้เพื่อนคนที่อารมณ์ร้อนเนี่ยอารมณ์รุนแรงเนี่ยก็ไลน์มาเหมือนกับแชทมาส่วนตัวกับตัวพระเอกนะคะว่า ฉันจะไปฆ่าไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะพระเอกก็ถามว่าเฮ้ยทำไมล่ะนะเขาก็บอกว่าฉันรู้แล้วว่าคนที่เป็นชู้กับคู่หมั้นของฉันก็คือไอ้หมอนั่นแหละนะฉันมีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างมันย้ายคอนโดมาใกล้ๆกับฉันแล้วช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่บ้านก็มีหลักฐานว่าแฟนฉันเนี่ยออกไปนะแล้วก็ติด GPS ไว้ก็รู้แหละว่าไปที่ไหนอะไรประมาณนี้นะก็เลยวางแผนว่าจะไปฆ่าประมาณนี้นะคะตัวพระเอกเราก็เลิ่กลั่กใหญ่นะบอกว่าเฮ้ยเขาจะต้องเป็นคนกลางอะที่จะช่วยเคลียร์ไม่ให้เพื่อนผิดใจกันนะก็เลยแบบพยายามห้ามว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วค่ะมันก็มีเรื่องราวบางอย่างนะคะที่ทำให้ตัวพระเอกของเราเนี่ยต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เขาคิดเลยนะคะคือมันเล่ายากเนาะ <laughs> ถ้าเป็นนิยายสืบสวนหรือหักมุมเนี่ยคือมันเล่าไม่ได้ยังไงก็ไปหาอ่านเองนะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องสุดท้ายเรื่องที่5นะก็เป็นเรื่องของเด็กชายผู้มีความฝันว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะไปอยู่ในเกาะที่ห่างไกลชุมชนมากๆนะคะแล้วเกาะนี้ก็มีแต่ธรรมชาตินะมีประชากรน้อยนะคะแล้วในโรงเรียนหนึ่งเนี่ยก็มีคนแค่ไม่กี่คนนะคะ เด็กชายคนนี้อยู่กับพ่อแม่ที่ร่ำรวยนะคะมีบ้านหลังใหญ่มีรถนะคะแต่ก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างแปลกนิดนึงเขาไม่ให้เด็กชายคนนี้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะ10ขวบแล้วนะคะแต่ก็ไม่ให้ลูกชายได้แตะต้องโทรศัพท์ใดๆเลยนะคะเพราะว่าครอบครัวนี้อ้างว่าการที่เด็กๆไปยุ่งกับโทรศัพท์เนี่ยก็จะทำให้พัฒนาการทางสมองหรือการเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมบูรณ์ประมาณนี้ก็ให้ตั้งใจเรียนไปนะให้เล่นเป็นเด็กให้ตั้งใจเรียนประมาณนี้นะคะเด็กชายคนนี้ก็มีเพื่อนที่สนิทกันที่อยู่ในเกาะเกาะนี้ประมาณ 4-5 คนนะคะในกลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะคะมีชื่อที่แปลกประหลาดเหมือนกันแล้วก็เหมือนจะเป็นบุคคลที่ ย้ายมาจากนอกเกาะทางนั้นเลยนะแล้วก็คนในเกาะก็ไม่ค่อยที่จะสุงสิงด้วยนะคะ นอกจากเพื่อนที่มาจากครอบครัวนอกเกาะเหมือนกับเด็กชายคนนี้แล้วเขาก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่เกิดและเติบโตอยู่ในเกาะนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ เด็กหญิงที่เป็นเด็กที่อยู่ในเกาะนี้เขาก็ขโมยโทรศัพท์มือถือของแม่มาเล่นนะคะ แล้วก็เข้าไปดู YouTube ค่ะ เด็กหญิงชาวเกาะคนนั้นก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ยรู้ไหมว่ามันมีอาชีพยูทูบเบอร์นะ แค่เล่นอะไรพี่เรนพี่เรนหน่อยก็ได้เป็นยูทูบเบอร์ได้เงินได้ทองแล้วนะ เด็กบางคนก็หาเลี้ยงพ่อแม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเด็กผู้ชาย ตัวเด็กชายตัวเอกของเราก็ตื่นเต้นนะ ก็เลยกลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ อยากจะขอโทรศัพท์มาเล่นหน่อยนะ อยากจะไปแบบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย เราต้องดังแน่ๆเลยประมาณนี้ ตัวพ่อแม่พอได้ยินดังนั้นนะคะ ก็โกรธมากนะคะ แล้วก็ห้ามไม่ให้ลูกชายตัวเองเนี่ยไปยุ่งกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ห้ามเป็นเพื่อนกันเด็ดขาดนะ เด็กผู้ชายก็งงมาก แล้วก็เพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆห่างเหินกับตัวเองไปเองนะคะ เหตุการณ์ก็ดำเนินไปจนถึงกระทั่งวันที่ใกล้จบการศึกษาประถมนะ เพื่อนผู้หญิงคนที่เคยเป็นประเด็นกันที่เคยเอา YouTube มาให้ดูเนี่ย ก็ทำท่าลับๆล่อๆนะคะ แล้วก็นัดเจอกับตัวเด็กชายที่เป็นตัวเอกนะ ว่าเอ้ย ฉันมีบางอย่างจะบอก แล้วเป็นเรื่องที่เธอควรจะรู้นะ ก็นัดเจอกันที่หลังโรงเรียนเนาะ แล้วก็ในขณะที่กำลังจะพูดอะไรบางอย่างนั้นเอง ก็มีหนึ่งในเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเนี่ยเดินเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนนะคะ เลยทำให้เด็กหญิงคนนั้นไม่มีโอกาสที่จะพูด แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรประมาณนี้นะ จากนั้นวันถัดมาก็พบว่าเด็กหญิงชาวเกาะคนนั้นนะคะ เสียชีวิตค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เธอเสียชีวิตด้วยการกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะคะ ใครๆก็บอกว่าเด็กหญิงคนนี้น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วก็ฆ่าตัวตาย แต่ว่าตัวเอกของเราเนี่ย เด็กชายที่เป็นตัวเอกของเรากลับไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าคนที่กำลังจะบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่น่าที่จะฆ่าตัวตาย เด็กชายก็เลยเริ่มสืบนะคะ เด็กชายคนนี้ก็เลยเริ่มสืบ เขาสืบจนกระทั่งไปพบความจริงบางอย่าง ซึ่งความจริงนี้เองที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนของเขาต้องตาย แล้วเขาก็ทำอะไรบางอย่างที่เราคนอ่านคาดไม่ถึงนะคะ และนี่ก็คือ 5 เรื่องที่อยู่ในนี้นะ คือการเล่าหนังสือที่มันเป็นนิยายสืบสวนสอบสวน หรือเรื่องสั้นหักมุมอย่างเงี้ย ยากมากๆเลยนะ คือจะพูดอะไรก็กลัวจะสปอยไปหมด แต่ถ้าไม่พูดก็กลัวจะไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลยแนะนำว่าให้ลองไปหาอ่านดูนะคะ ความรู้สึกหลังอ่านเรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าทั้ง 5 เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสั้นนะ เรื่องสั้นหักมุมที่เล่าในมุมมองของตัวเอกนะคะ ของบุคคลที่1นะคะ แล้วลักษณะการเล่านี่คือค่อนข้างเรียบง่ายนะ เรื่องราวจะตั้งต้นจากขณะนี้นะคะ แล้วก็เล่าย้อนกลับไปถึงที่มาของเหตุการณ์นะคะ พอเล่ามาถึงในตอนปัจจุบันที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ย เนื้อเรื่องก็พลิกเลยนะคะ มันเลยให้ความรู้สึกที่หยุดไม่ได้ หยุดพักไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะอ่านต่อไปเรื่อยๆนะ เรื่องราวที่เขาเล่านี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องเล่าที่ถ้าเราสังเกตนะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเราเลยนะคะ เป็นเรื่องที่มองเผินๆเหมือนกับจะไม่มีอะไร แต่ถ้าลองสังเกตดีๆนะคะ มันจะมีสิ่งผิดปกติแปลกประหลาดเต็มไปหมดเลย การดำเนินเรื่องคือมันเป็นยุคสมัยนี้นะ เป็นเรื่องของแบบโควิด New Normal ประชุมซูมออนไลน์ยูทูบเบอร์ใช้แอปหาคู่อะไรอย่างเงี้ย คือพวกนี้มันคือเรื่องในยุคปัจจุบันจริงๆนะคะ เหมือนในชีวิตประจำวันเราเลยนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกอิน แล้วก็แบบมีส่วนร่วมได้ง่ายนะคะ นอกจากความหักมุมแล้วนะคะ ในตัวของสิ่งที่เขาจะสื่อเนี่ย เขาก็สะท้อนความเป็นจริงในสังคมปัจจุบันนะ หลายๆ ครั้งที่หนังสือเล่มนี้ก็พยายามสะท้อนแนวคิดนะคะ สะท้อนความคิดในยุคปัจจุบันของคนน่ะ ความบิดเบี้ยวของคนที่มันมีบางส่วนที่มันเกิดจากยุคที่เทคโนโลยีมันเฟื่องฟูขนาดนี้นะคะ โดยเฉพาะพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยที่มันแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนเราไปแล้วอะทุกคนปฏิสัมพันธ์กันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ ซึ่งหลายๆ ครั้งเราแทบไม่ได้เจอตัวจริงของกันและกันเลยนะคะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เราปฏิบัติต่อกันน่ะมันบิดเบี้ยวถึงขั้นนั้นได้เลยอะนะคะ ซึ่งมันจะเห็นชัดมากในตอนของเด็กที่อยากเป็นยูทูบเบอร์โดยสรุปนะ เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่เราแนะนำอยากให้อ่านนะคะ ใครที่เป็นสายแนวเรื่องสั้นหักมุมนะคะ ชอบอะไรที่มันรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการพลิกหลายตลบนะ เล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่เราอยากให้ลองเปิดใจอ่านดูนะคะ แล้วคุณอาจจะชอบก็ได้นะ ก่อนที่จะอ่านเนี้ยเราก็คิดว่าเล่มนี้มันน่าจะมีความหลอนในระดับหนึ่ง โดยลักษณะก็อาจจะคล้ายๆกับเล่มนี้นะคะ คล้ายๆกับเล่มนี้นะคะ คืออันนี้คือสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนที่จะอ่านนะ คือคิดว่า2เล่มนี้มันจะคล้ายกันนะคะ ก็คืออารมณ์ในการอ่านเนี่ยมันจะแบบขนลุกหลอนสั่นประสาทเหมือนๆกันนะคะ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวเราเราว่ามันไม่เหมือนนะ ตัวนี้เนี่ยถึงหน้าปกมันจะมีความหลอนนะคะ แต่มันไม่ได้หลอนอย่างนั้นนะคะ อ่านแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันเย็นเยือกอะไรเลยนะ แต่ถ้าถามว่าหลอนไหมก็หลอนแหละ แต่มันเป็นความหลอนแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรอ คือโลกเราในยุคปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย ประมาณนี้มากกว่านะคะ ส่วนถ้าจะให้เทียบ ส่วนถ้ามองในแง่มุมของความเป็นเรื่องสั้นหักมุมนะคะ เราว่าความอึ้งในตอนจบของการหักมุมเนี่ย ก็อึ้งจบในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเล่มจนกว่าจะถึงหน้าสุดท้ายที่เราเคยอ่านมาก่อนหน้านี้ เรารู้สึกว่าเล่มนั้นเนี่ยมันจบแบบอึ้งมากกว่า มันทำงานกับอารมณ์เราเยอะกว่าเล่มนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่มนี้ไม่สนุกนะ สนุกเหมือนกัน แต่ระดับความทวิสต์ความที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย เล่มนู้นมันจะมีความแบบ เล่มนู้นมันจะมีความแบบเยือกกว่านะคะ แต่เล่มนี้ก็สนุกอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ